สวัสดีเพื่อนๆ Summoners War นะครับผมวันนี้ก็จะมาอยู่กับ ไอ ดี สี่วันนะครับผม ไอ ดี สี่วันผมมาทำอะไรแน่นอนครับผมเปิด scroll นั่นเองก็คือ Legend หนึ่งแสงมืดหนึ่งนะครับผม scroll ส้มร้อยเจ็ดนะครับผมส่วนมโนยังไม่เปิดนะเพราะยังไม่มีตัวที่ต้องการนั่นเองนะครับผมโอ้โห รออะไรครับผมไปกันเลยนะผมอ้าว Legend ก่อนเลยไหมเผื่อฟุกห้าดาวมาแต่หัวค่ำอื้อหือ แน่นอนอยู่แล้วผมจะแน่ผมโอ้โหกากอย <laughs> ไปไปต่อส่งครับผมขอแสงมืดไว้ทีหลังแล้วกันเนาะ ไปผมไปยาวๆเป็นไงเอ่ยปึ้งโอ้ขอนไฟ เงียบครับผมเงียบเลยมา สี่วันเองนะไอดีนี้ก็ได้ scroll ส้มมาแล้วหนึ่งร้อยกว่าใบนะผมส่วนแสงมืด ผมก็จบด่านภูเขาไฟนะส่วน Legend ก็จบ ไอ้นี่นะเนื้อหาเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องเนื้อหาใน ในพวกอะไรนะพวกด่านนะครับผม พูดง่ายคือตะลุยด่านจนจบนั่นเองนะก็ได้ Legend มาหนึ่งอัน โอเคโอ้โหอุตส่าห์พร่ำเพ้ออยู่ตั้งนานยังไม่ผายผมเลยแล้วเนี่ย มีกึกกึกมีกึกกึกเหมือนจะฟ้าผ่าครับผมอืออินุกามิครับผม สี่วันถ้ามีห้าดาวนี้ก็โหก็สบายนะหรือไม่ก็ขอจากไฟมุมไฟสักนิดหนึ่งเนาะ จะได้มีตัวสารพัดประโยชน์ไว้ให้เล่นนะครับ แปดสิบกว่าใบแล้วผมจะเล่นไปรัวๆนะส่วนสกอร์ร้อยกว่าใบนี่ก็คือจากกิจกรรมครบรอบหกปีนั่นเองนะครับ น่าผ่านแล้วครับผมเป็นตัวอะไรเอ่ย ซัดคิวบัตไฟซัดคิวบัตไฟก็ดีนะถ้าสามตีหมู่แถมยังลด cooldown ของศัตรูด้วยนั่นเองนะผมก็คงจะไว้ปั้น late game เนาะ ก็แรกๆก็คงไม่ค่อยได้ปั้นสักเท่าไหร่นะโอ้โหแมวมารัวๆเลยครับ ปลายครับผมอือหือ อือหือเห็นไหมพอไม่ใช้สูตรล้างซวยนี้แบบฟ้าผ่าน้อยมากห้าดาวไหมดอกนี้ ดอกนี้ว่าครับผมโอ้โหแวมไฟโอเคครับผมไอดีเริ่มต้นมีแวมไฟนี่สบายนะผมก็ไม่ต้องฟิลแวมไฟแล้วนะทีนี้มีแวมไฟแล้ว ตอนแรกว่าจะเอาแวมไฟกับคาวเกิลแสงนั่นเองนะโอเคตอนนี้ก็ คงจะฟิลคาวเกิลแสงนั่นเองนะผม ปึ๊บ มีแวมไฟมาให้ผมแล้วตัวแรกเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับผมตอนนี้ ไปดูซิจะได้ตัวอะไรมาเพิ่มไหม มีสีดาวเหรอเจ็ดสิบกว่าใบครับผม โกเลมรัวๆโอ้เจ้าเต๋าไฟก็มาผมมีแวมไฟแล้วเออโอเคดีเลยผ่าอีกแล้วครับผมห้าดาวไหม อือหือตัวปืนไฟนะผมตัวปืนไฟก็ยังไม่รู้นะจะใช้ทำอะไรก็คงจะดองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันตีหมูว่าผมก็จำไม่ได้ถ้าตีหมูก็คงเอาไว้เป็นตัวฟาร์มได้อยู่นะเออ โอ้แวมไฟมาตัวเดียวเองเหรอหรูๆหน่อยตัว top ๆหน่อยครับ หกสิบกว่าใบโอ้ผ่ามาอีกแล้วผมได้อะไรเออ ไอดีสี่วันผม อันดินลมโอ้อันดินลมนี่ใช้แน่นอนนะใช้แบบ combo พวกคู่กับแฟงค้อนนั่นเองนะครับผมหรือว่า ใช้คู่กับค้อนนะแล้วก็ฮอรัสลม แล้วแถมมีโอ้ผ่าอีกแล้วครับผม ตัวอะไรเอ่ย เมจิกไนท์ธาตุลมนะผมโหดองไว้ยาวๆเลยยังไม่ได้ใช้เลยนะผม จิกไนท์ธาตุลม โอ้หอมมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยห้าสิบกว่าใบครับผมผ่า ก็ผ่าเยอะอยู่เนาะอืม เงียบเลยครับผมอือเป็นไงครับผมเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าสิบกว่าใบโอเค โอ้โหตัวเฮ่มาเยอะจังเลย ธนูเวทก็มา ช้างน้ำก็มาเออช้างน้ำก็ปั้นได้อยู่นะต้นเกมนะผมชคอมโบพวก พวกเด็กอะไรพวกนั้นนะ โอ้นินจาลมแจ๋งครับนินจาลมเอาไปลงโกเลมได้นะเพราะท่าสามเนี่ยทำ crit rate ให้เยอะๆท่าสามมันจะตีติดพิษเยอะเลยนะโอ้โหโหน่าจะเป็นยักษ์ลมโอ้โหพายแล้วห้าดาวเฮ้อ ห้าดาวเฮ้อนินจาลมนินจาไฟดีกว่านะ <laughs> แหมมาทั้งลมกับลมไม่มาไฟให้ผมเลยเนี่ยถ้าไฟก็ยังถือว่าโอเคนะแบบไฟ นินจาไฟเงี้ยโอ้โหแจ่มเลยนะ นินจาไฟก็สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าพอใช้ได้เลยเนาะสี่สิบกว่าใบแล้วผมห้าดาวยังไม่โผล่นะ เนี่ยข้อเสียคือการเปิดรัวๆเนี่ยเมื่อเห็นไหมคลิปที่ผมเปิดรัวๆไปคลิปหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้ห้าดาวเหมือนกันแต่พอใช้สูตรล้างความซวยกลับได้ผลนะอ่าเอาเหลือสักสามสิบใบสุดท้ายแล้วกันเนาะ เผื่อจะมานะครับอือหือดูสิสามห้าแล้ว อือหือล่อยหลอครับผมล่อยหลอ ผ่าอีกแล้วมาไหมครับผมห้าดาวหน่อยเถอะสักตัวขอตัว damage ซามูไรไฟอืมซามูไรไฟก็เจ๋งนะถ้าเกาะแตกหมู่ด้วยนะถ้าสามมันโอเค เดี๋ยวจะพอใช้ได้อ้าวแฝงไฟมาแจ่มอยู่ครับได้ใช้แน่นอน โอเคขอล้างซวยสักหน่อยสิสามสิบใบสุดท้ายปุ๊บดูซิพอล้างซวยแล้วนะสามสิบใบจะเป็นยังไงครับผมปุ๊บ ขอนไฟไม่พาผมปุ๊บ อือยังเงียบครับผม ยังเงียบอยู่โอ้โหยังไงครับเนี่ยสามสิบใบฉลามก็มานะครับ โอ้โหอินฟาโนไฟ โอ้โห ปึ๊บ ไม่มีอะไรแล้วผมชักจะเงียบแล้วนะตอนนี้ อือหือ โอเคเดี๋ยวขอเก็บ monster สักครู่หนึ่งนะครับแล้วผมตอนนี้ก็ได้เก็บ monster เรียบร้อยแล้วโอเคขอล้างซวยสักหน่อยยี่สิบใบสุดท้ายโอ้โหดันผ่าตัวนี้นะผมโอ้ย สิบใบตัวที่สูตรล้างซวยยี่สิบใบสุดท้ายโอ้โหผ่ารัวๆครับผมห้าดาวไหมตัวนี้ ปึ๊บเดทเดทอะไรเอ่ยเดท เดทน้ำเปล่าครับเนี่ยโอ้เดทน้ำครับผมอ้าวไปต่อกัน ปึ๊บอือหือห้าดาวจะโผล่ไหมเนี่ยสิบแปดใบสุดท้ายโอ้โห ยังไงครับเนี่ยเงียบกริบเลย สิบหกแล้วมีกระตุกมีกระตุกว่าไงครับผมสิบห้าใบ อือหือโหเริ่มอุ่นแล้วนะผมเนี่ยอือหือสิบสามครับ สิบสองโอ้โหนับถอยหลังแล้วผมสิบเอ็ด ปึ๊บโอ้หลังสวยนิดนึงครับผมเหลือสิบใบสุดท้ายแล้วนะผมฟ้าผ่าอีกแล้ว ผ่าดีจังเลยสกอร์ขาวโอ้โหไปเก้าโอ้โหหมวยล่มน่าจะเป็นหมวยน้ำเนาะแปด เจ็ด หกแล้วห้าแล้ว สี่ สาม สอง หนึ่งโอ้ยขอล้างอีกสักทีนึงปุ๊บสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายครับผมปุ๊บ โอ้โหจบครับผม ต่อไปก็เหลือแสงมืดแล้วนั่นเองนะครับผมโอ้โห ไม่ผ่าด้วยโอ้โห หัวร้อนสุดๆอือหือมัมมี่แสงหรือเปล่าครับเนี่ย ตัวดองเลยนะตัวนี้โอ้โห คงต้องเดือดร้อนมโนแล้วล่ะครับผมอือหือหินมานาหมดโอ้โห คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเสียงก็จะอ่อยๆนิดนึง อ่ะขอดูผลประกอบการสักนิดนึงนะสี่ดาวได้กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหสี่ดาวปลอมด้วยห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวสิบตัวสิบเอ็ดตัวสิบสองตัวนะสิบสองตัวจากร้อยใบก็เฉลี่ยก็ประมาณ ทุกๆสิบใบก็เนาะอืมแต่ห้าดาวไม่มีเลยใช้อะไรได้มั่งเนี่ยครับผม ตัวแรกที่จะใช้ได้แน่นอนแวมไฟครับผมโอ้โหแล้วก็นินจาลมนินจาลมนี้ผมจะปั้นไปลงโกเลมแน่นอนนะส่วน เจ้าปืนเจ้าปืนเท่าที่อ่าน skill ดูจากการปลุกนะก็โจมตีหมู่นะผมแถมทำลายเม็ดเลือดด้วยนะและจะลด พลังป้องกันของศัตรูถึงหนึ่ง turn นะผมก็เจ๋งอยู่นะครับผมเจ้าปืนไฟ แถมยังมีท่าสองเองนะที่ยิงหมู่แปดครั้งโอ้โหลงในโคได้ด้วยเอามาฟาร์มได้ด้วยโอ้โหน่าผมว่าน่าจะปั้นอยู่ตัวนี้ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้พวก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยในหากิวอลอู้ปืนไฟน่าสนใจนะ ปืนไฟแวมไฟนินจาลมได้ใช้แน่นอน ส่วนกากอยน้ำคงไม่ได้ปั้นนะส่วนเดทเดทมีท่ากันตายกับวิวก็คงไม่ได้ปั้นเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผลประกอบการก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมกับหนึ่งร้อยกว่าใบเนาะ กับเล่นมาสี่วันนั่นเองครับแต่จริงๆผมเล่นมาสามวันก็ได้แล้วแหละแต่ว่า เงินไม่พอไปฟาร์มเงินมาอยู่นะครับผมเพื่อเปิดสกอร์นั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่หัวร้อนเหมือนผมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้มั่งนะครับผมเผื่อผมจะได้รู้ว่าผม หัวร้อนคนเดียวหรือเปล่านะผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกๆคนเลยนะครับ